สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ New จี พี เอ็กซ์ Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับ รุ่นใหม่เพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์จาก สอง วาล์วอัปเกรดเป็น สี่ วาล์วนะครับ ช่วยให้การขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้น และก็smooth นุ่มนวลกว่าที่เคยนะครับ มาพร้อม สาม เฉดสีใหม่ในคอนเซปต์ Turn on the Fast Side เพื่อนๆที่สนใจสามารถไปชมตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง จี พี เอ็กซ์ ทั่วประเทศครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ จากที่มันเป็นแค่กระแสข่าวลือนะครับ มาก่อนหน้านี้อย่างยาวนาน นับตั้งแต่การเปิดตัว Honda เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ ได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็มีการวิเคราะห์กันว่า Honda เองน่าจะทำรถแนวนี้ในคลาสที่ใหญ่ขึ้น โดยมีพื้นฐานมาจากรุ่นพี่อย่าง Forza นั่นเอง จนกระทั่งก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ มีการจดทะเบียนชื่อรุ่น เอ ดี วี สามห้าศูนย์ จากทาง Honda Motorcycle Japan นะครับ ตรงนี้เองชัดเจนว่ามันจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้เกิดขึ้นจริงๆอย่างแน่นอน จนกระทั่งล่าสุดครับที่งาน EICMA Show สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับ ก็ได้มีการเปิดตัว Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter แนวอเนกประสงค์อย่างเป็นทางการที่ประเทศอิตาลีเป็นที่แรกในโลกกันไปแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่เหล่า biker หลายต่อหลายคนเฝ้ารอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับ ถึงแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีพื้นฐานมาจาก Forza สามห้าศูนย์ ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ถือว่าเหนือความคาดหมายก็คือ การติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรมาให้ด้วยครับ ซึ่ง Forza สามห้าศูนย์ ยังไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เอามากๆ และก็หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าทาง Honda จะใส่ Upside Down มาให้ในรถรุ่นนี้นะครับ ในขณะที่ระบบกันสะเทือนด้านหลังนั้นแน่นอนว่าจะเป็นแบบ sub tank ของ Showa ครับ ลักษณะคล้ายๆกันกับรุ่นน้องอย่าง เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่อย่างหลากหลายเส้นทางได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทางด้านงานดีไซน์นั้นนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นครั้งแรกแล้วเนี่ย น่าจะคิดเหมือนกันว่ามันเป็นลูกผสมระหว่างรุ่นน้องอย่าง เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ และรุ่นพี่อย่าง เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ แต่ว่ามันก็ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมาอยู่ในคลาสนี้ขุมกำลังเครื่องยนต์ครับ มาในพิกัด สามร้อยสามสิบ ซีซี หนึ่ง สูบ อี เอส พี Plus นะครับ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดครับ ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบแปดจุดแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตร น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมนะครับ ยางรถนะครับ แน่นอนว่าจะเป็นยางแบบอเนกประสงค์กึ่งทางเรียบกึ่งทางฝุ่นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ในขณะที่ล้อแม็กด้านหน้านั้นจะมีขนาด สิบห้า นิ้ว และล้อแม็กด้านหลัง สิบสี่ นิ้ว ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ครับ ระบบเบรก เอ บี เอส จะมีให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเพื่อเสริมความปลอดภัยนั่นเองครับ และทางด้านฟีเจอร์อื่นๆนั้นนะครับ จะมีการติดตั้งการแฮนด์ด้านหน้ามาให้ กระจกบังลมด้านหน้าแบบปรับความสูงได้ ระบบไฟรอบคันแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลนะครับ ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างไปจากของ Forza สามห้าศูนย์ ระบบกุญแจ Smart Key ครับ มีมาให้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจกับเบ้าอีกต่อไปนะครับ ก็พกติดตัวไว้สามารถสตาร์ทออกไปได้เลย ช่องชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type C มีมาให้นะครับ และก็ที่สำคัญระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Honda Selectable Torque Control ก็ยังมีมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับจะปรับการทำงานของล้อหน้าและก็ล้อหลังให้มีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่นในกรณีที่เราขับขี่ไปเจอกับทางที่เป็นกรวดเป็นทรายเป็นน้ำนะครับทำให้มีอาการลื่นแล้วก็ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยหมุนไม่เท่ากันนะครับ ถ้าไม่มีระบบนี้เนี่ยตัวรถอาจจะมีการเสียอาการได้ แต่ว่าการมี Honda Selectable Torque Control นั้นจะทำให้การขับขี่นั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็ถือว่าเหมาะสมกับรถในแนวนี้เอามากๆนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ในการขับขี่รถแนวอเนกประสงค์แบบนี้ และก็ที่สำคัญนะครับ ระบบ Road Sync นะครับ ยังมีการติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อการทำงานกับสมาร์ทโฟน ซึ่งจะช่วยในเรื่องของโทรศัพท์ ข้อความ การฟังเพลง และก็การนำทางนะครับ ที่จะเน้นการทำงานผ่านทางเสียงนะครับ แล้วก็ทางจอยสติ๊กที่แฮนด์ด้านซ้ายนั่นเองตรงนี้จะทำให้มันมีความสะดวกสบายในการใช้งาน และก็มีความปลอดภัย เนื่องจากเราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเองครับ จะต้องมารอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเรากันตอนไหน และจะมีราคาเท่าไหร่ ซึ่งทางเราคาดว่ามันจะมีราคาที่แพงกว่า Honda Forza สามห้าศูนย์ ไปประมาณหนึ่ง แต่น่าจะไม่มากนักครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วครับ สุดท้ายต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ที่ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ และพบกับ GreatBiker Talk ในครั้งต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge